สวัสดีครับทุกคน ผมกำลังจะตาย ไม่ตายแล้วครับ ผ่านมา หก เดือน โอ้ย ตอนนี้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเยอะ ล่าสุดนี่อายุร่างกายตอนแรกขึ้นไปถึง สี่สิบเก้า ตอนนี้เหลือ สามสิบ เด็กลง สิบเก้า ปี ภายใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมา หลังจากที่หักดิบครับ ฝืนจากคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาเลย สิบเจ็ด ปี หันมาออกกำลังกายเป็นครั้งแรก มีตะคริว แต่ก็ยังวิ่งฮะมาราธอนไม่ได้นะ เจ็บขาก่อน
เลื่อนดีกว่าค่ะ ไม่ไปดีกว่า
ที่คาดไว้เนี่ย ยี่สิบเอ็ด กิโลเนี่ย ต้องเลื่อนไปถึงปลายปีนี้ คือยังไม่ยอมแพ้นะ จะวิ่งให้ถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลอยู่ดี แต่สิ่งที่เป็นผลลัพธ์ที่เกินความคาดหวังคือได้กล้ามเนื้อมาอีก สาม กิโล ไขมันหายไปอีก สาม กิโล ได้ผลครับทุกคน เราสามารถที่จะทำให้ร่างกายเราเด็กลงได้ผ่าน natural intervention คือการ intervene ด้วยธรรมชาติ นอนให้เยอะขึ้น ไม่กิน ultra processed food ไม่กินน้ำตาล ไม่กินแป้ง กิน protein rich กิน plant rich diet กินผักที่หลากหลายชนิดมาก exercise เน้น resistance training เลยครับ คนไทยส่วนใหญ่จะคิดว่าคือวิ่งใช่ไหมครับ แต่จริงๆ สิ่งที่จะทำให้ร่างกายเราเด็กที่สุดคือ resistance training ยาที่ดีที่สุดคือการออกกำลังกาย แต่ไม่หยุดเท่านี้ Challenge ถัดไปของผมครับทุกคน ผมต้องกลับไปเป็นอายุ สิบแปด ให้ได้ Biomarker ทุกอย่างของร่างกายจะต้องกลับไปเป็น สิบแปด ผมและทีมงานก็เลยคิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาที่มีชื่อว่า The Human Code Project Recode Your Life dot Naturally dot นะครับ รู้ไหมครับว่าร่างกายของเราเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนโปรแกรม recoding ร่างกาย ทุกๆอาหารที่กิน มันคือ information ที่บอกร่างกายว่า either มันจะ heal ร่างกาย รักษาร่างกาย หรือมันจะ hurt ทำลายร่างกาย The Human Code Project เนี่ย เราจะมองร่างกายเป็น law of system biology ที่ไปแก้ที่ root code recoding ร่างกาย real time aging เนี่ยมันกลายเป็นโรคภัยไข้เจ็บอันหนึ่งที่เราสามารถที่จะรักษาหายได้แล้ว ภายในหนึ่งเดือนครับ ผมจะต้องกินเหมือนเดิมทุกวัน เหมือน Bryan Johnson ทุกวัน อาหารเช้านะครับ Super Veggie Nutty Pudding ทุกเทคโนโลยีที่เขามีที่บ้าน ผมซื้อมาหมดแล้วครับ ซึ่งผมก็จะทำเหมือนกันครับ สี่ Hormetic Stress Red Light Therapy Hyperbaric Oxygen Chamber Sauna Ice Bath แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือออกกำลังกาย ผมจะออกกำลังกายท่าเดียวกับ Bryan Johnson ทุกวัน ทุกวันทำได้ไหมเนี่ย ขออาทิตย์ละ สามสี่ ครั้งแล้วกัน ท่าเดียวกัน สามสี่ ครั้ง ต่อสัปดาห์ ติดกันหนึ่งเดือนครับ แล้วเราจะกลับมาดูกันว่าภายในหนึ่งเดือน ร่างกายหัวใจอายุตับไตไส้พุงหัวสมองเนี่ยจะกลับมาอายุ สิบแปด หรือใกล้เคียงได้หรือเปล่าจากตอนนี้ สามสิบ ฝากทุกคนติดตามรายการใหม่ด้วยนะครับทุกคน The Humancode Project Recode Your Life Naturally.